ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นเรื่องของสายลับเนี่ยเราบอกคุณผู้ชมนะคะว่าให้ช่วยกันสังเกตสังกาเป็นหูเป็นตากันนะในบ้านเราเมืองเรามีใครที่เข้ามาเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยให้ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะล่าสุดที่สุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมคะมีพลเมืองดีเขาแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบหน่อยมีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งเที่ยวเดินเข้าไปถ่ายรูปสนามบินทหารนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปสอบถามได้เรื่องว่ายังไงเอาดูกันค่ะ
ตอนเห็นมันยืนถ่ายยังไง
มันเดินถ่าย เดินถ่ายมา
เดินถ่ายไปเลยปกติคนเราเดินก็ต้องเดินตามลู่นะตามถนนนะไม่ใช่ถ้าเดินขึ้นเนินขึ้นเนินแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เดินถ่าย ถ่ายทางนู้น
คือจะขอดูที่เขาถ่ายก็ไม่ให้
พลเมืองดีแจ้งมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมคะเป็นชายชาวต่างชาติต้องสงสัยนะคะเพราะว่ามีคนเขาไปเห็นว่ากำลังเดินถ่ายภาพสนามบินทหารบริเวณทิศใต้ของสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอเมืองสุรินทร์พลเมืองดีที่แจ้งเนี่ยบอกว่าขณะกำลังออกกำลังกายอยู่ สังเกตเห็นพฤติกรรมของชายคนนี้เอ๊ะทำไมดูแปลกๆดูไม่ปกตินะเนี่ย ทำไมถึงชอบไปเดินหามุมถ่ายไปรอบๆสนามบินแล้วดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัว ชายคนนี้ สวมหมวกสีเขียวทหารและสวมเสื้อแขนยาวใส่แว่นกันแดดสีดำท่าทางดูมีพิรุธจังเลยก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ และตำรวจก็เข้าตรวจสอบชายคนนี้นะคะเขาก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ให้เจ้าหน้าที่จับต้องโทรศัพท์ของเขาเจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวไปสอบปากคำที่สภ.เมืองสุรินทร์ค่ะ โดยมีพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ร่วมสอบปากคำร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารตชด.และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะคะทราบชื่อเขาคือนายไบรอันอายุ 46 ปีเป็นชาวรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาค่ะเบื้องต้นก็ให้การว่าเข้าประเทศไทยมาเพียงลำพังเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุรินทร์เข้ามาท่องเที่ยว เขาบอกว่าจังหวัดที่เขาไปมาแล้วเนี่ยนะทั้งกรุงเทพลพบุรีเพชรบุรีแพร่เลยขอนแก่นโคราชแล้วก็มาที่สุรินทร์นี้ แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะและจากการตรวจสอบประวัติการเดินทางเข้าประเทศก็พบว่าที่ผ่านมาเนี่ย นายไบรอันได้เดินทางเข้าประเทศไทยมาแล้ว 9 ครั้งล่าสุดเข้ามาเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจึงควบคุมตัวไว้ก่อนและอยู่ระหว่างการประสานสถานทูตอเมริกาให้มาร่วมสอบสวนกันด้วยนะคะ ส่วนกรณีที่มีการควบคุมตัวหญิงชาวกัมพูชาอายุ 18 ปีคุณผู้ชมจำได้นะภาพนี้นะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปคุมตัวเธอแล้วก็ครอบครัวด้วยก็มีทั้งพ่อแม่แล้วก็มีทารกอายุ 6 เดือนด้วยนะคะที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอเมืองตราด เพราะว่าหญิงคนนี้แต่งงานกับตชด.ของกัมพูชาและอาจจะมีการส่งข้อมูลด้านความมั่นคงให้กับสามีและจากการสอบปากคำหญิงคนดังกล่าวยอมรับว่าแต่งงานและมีลูกกับสามีซึ่งเป็นตชด.ของกัมพูชาจริง และเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยครั้ง แต่หลังจากมีสถานการณ์การสู้รบเกิดขึ้น ก็ไม่ได้พบกันอีก ยืนยันว่าไม่ได้เป็นสายลับ หรือนำข้อมูลจากทางการเนี่ยไปแจ้งทางฝั่งกัมพูชา แล้วก็พบว่าครอบครัวนี้เข้ามาประกอบอาชีพในไทยมานานกว่า 10 ปี จริง และเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือ ซึ่งทางฝ่ายทหารและตำรวจก็มีความเห็นร่วมกันให้กักตัวชาวกัมพูชาครอบครัวนี้ไว้ในเคหสถาน โดยจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและดูแลในช่วงที่ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากโทรศัพท์มือถือกันนะคะ
ให้คนทั้งสามกักตัวในเคหสถานนะครับ โดยที่ฝ่ายทหารเองนะครับ ก็จะจัดคนนะจัดคนเข้าไปควบคุม นะควบคุมดูแลการปฏิบัตินะครับดูแลการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ในส่วนของ การตรวจสอบข้อมูลนะครับ เราตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ2 วันนะครับ น่าจะได้ผล
ก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของคนที่แปลกหน้าแปลกตาเข้ามาในพื้นที่รวมถึงมีพฤติกรรมแปลกๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเราช่วยกันสังเกตนะคะ อย่างเช่นที่สุรินทร์เนี่ยเนาะคนที่เขาไปก็คือไปออกกำลังกายแท้ๆนะคะแต่ว่าก็ยังสังเกตไปด้วยว่าอันนี้ไม่ปกติแล้วแล้วช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะให้ช่วยกันตรวจสอบค่ะ
อืม ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ